วันใหม่สิงห์โรตารี่นะฮะ แดง ตามมาด้วยคมเพชรเล็กสอสกุลไทยน้ำเงินตามมาเลย
ถ้าผมต่อยผมว่าผมสู้ได้นะ
สบาย โอ้ยมวยใครก็สู้ได้ค่ายเราเนี่ย
ไอ้เหี้ย เขาเรียกชื่อกูแล้วมึงดูคู่กูดิเหี้ยตอนนี้แดง
ยืนแทบยืนก็เยอะไม่ไหวแล้วน่ะ
หดขาเพี้ยเพี้ย
ครับคู่นี้นะก็จะได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่แอดลาวงามนะขึ้นของมวยคู่นี้ครับอยู่ไหนครับท่านผู้ใหญ่แอดครับ เชิญครับ โอ้โห ผู้ใหญ่ไปนั่งไกลจริงเปล่า มวยมาไหมมวยเห็นแว่นตาแล้วมวยคู่ต่อไปนะ ท่านอาจารย์วุยสอนสัชวานนะทีมงานหนุ่มพทองอีกหนึ่งท่านนะ มาแล้วครับท่านผู้ใหญ่แอดลาวนางงามนะให้เกียรติของมวยคู่นี้นะ คู่นี้เราให้จัดกันที่3 ยกนะ
หมัดหมัดนั่นก็ได้มันน็อกไปแล้วนะแต่ตึงใส่ท้องแล้วหมัดนะ นอนอ้วกเลย
ไฟแรกมันต่อยดี
นะ
ไฟแรก
มันเหมือนเงี้ย
มันไม่ชนะ
แพ้หมดเลย
ไฟแรกชนะ
เดินตามรอยเดีย
ตามรอยเดีย
เดินตามรอยเดีย
ขอบคุณนะขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่แอดลาวลางงามนะที่ให้เกียรติของพวงมาลัยมวยคู่นี้แล้วก็ให้งบสนับสนุนหนุ่มพนองมานะต้องขอบคุณไปในที่นี้เลยนะ ขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ เอาชมมวยกันต่อครับขอบคุณนะท่านผู้ใหญ่แอดลาวลางงาม นะครับ มันสนุกอย่างนี้นะวังมีดเนาะมาอีกเป๊กดิ เฮ้ย <laughs> มันจะไปยากอะไร พวกเรามี นะ
มันได้เปรียบทุกอย่างเลยอะ ได้ความใหญ่ แล้วก็ชกเยอะกว่าด้วย
กูจะไปซื้อขนม
พี่เหมือนข่าว
คุยอะไรใส่ที่ฉีแจง เชิญ ยกที่หนึ่งของทางทีมงานนะ วันใหม่สิงห์โรตารี่แดงน้ำเงินนี่คือทางคมเพชรเล็กสอสกุลไทย
ปล่อยไปมวย
จะผ่านไปกี่ยกกี่คู่เราไม่สน แต่เรารู้อย่างเดียวว่ามวยเราเหลือชมกันอีกหลายคู่ ไม่ฟังแล้วนะทางทีมงานของทางวันใหม่สิงห์โรตารี่หนึ่งเดียวของสิงห์โรตารี่เสียบ เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆไป
ขยับเข้าหาวันใหม่ หรือว่าจะเป็นทางคมเพชรเล็ก สอสกุลไทย ตีมา รวบในตีขึ้น
ใจไปใจไปใจน้ำไปดิ
ใจเย็น
ใจน้ำไปขาหน้า
ๆขาหน้าไปขาหน้า ขาหน้าบู
วันใหม่สิงห์โรตารี่
พับในบูพับใน
คมเพชรเล็กสอสกุลไทย เก๋าเหรอเก๋าเหรอ วันใหม่เขาเก๋าว่ะ
ไม่ไหวแล้วจะร้องไห้แล้ว
ขยับเข้าหา วันนี้นะคมเพชรเล็กนะขึ้นแทนลุงฟ้านะ นี่คือการประกบมวยทางโทรศัพท์นะ ใกล้ๆใกล้ๆ3 ยกเอง3 ยกพอ ไม่ต้องเอา5 ยกเอาแค่3 ยก3 ยก
มุมจะแพ้ตัวนี้เรื่อง
ข้างคอแม่งเลย ข้างคอเลย
ขวาหลุดขวาหลุดวันใหม่ ออกขวาไม่โดน
มันยังง่วงลอยเลย เอา
จะหนีไปไหนนะ
ไปเดิน เดิน
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ตัดมาปั๊บขึ้นนี่
ที่ผ่ายยอม ทำไมไม่เอาไป เดี๋ยวไปแล้วเจ๊กันก่อน
หมดยกที่หนึ่งนะ คู่ต่อไปนะคู่ต่อไป เพชรมงคลลูกวังมีดขึ้นเป็นคู่รอง
จบเลยกูง่วงแล้ว จบเลย
ดูร่องดูร่อง
เอา มันรู้มากใครเป็นใคร มึงจะคิดว่าจะผ่านทีมงานกูได้ง่ายๆเหรอ เอ้ยวันนี้มันไม่ได้ต่อยมันซ่าว่ะ
ปวดหัวใช่ไหม หัวหน้าเบาไปแล้ว
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า จับผม มึงเก็บแรงไว้วิ่ง
เดี๋ยวคู่ต่อไปเราให้ชมคู่รองเลยนะเพชรมงคลสิทธิ์รองเจาะเจาะ เจาะ กับอาวุธสิทธิ์รองนกมา ก่อนจะไปดูคู่รอง เรามาดูคู่นี้กันก่อนสามยกสามยก วันใหม่สิงห์โรตารี่ หรือว่าจะเป็นทางคมเพชร บูมการเกษตรเอาเด้
บวกเลยบวกเลย เดินเดินเดิน
วันนี้เราตั้งใจจะมีมวยให้ชม นะ ขวามา ขวาคืน ตัดล่างไปยกที่สอง
กันคอกันคอ
ไอ้เจ้าคนที่สามอยู่ตรงไหนวะไอ้เจ้า
เตะล่างต่อยบน
คนที่สามมาหรือยังเนี่ยยังไม่เจอหน้าเลยเนี่ย เฟิร์นดูไอ้เจ้าเนี่ย อ๋อมาละโอเคจบ
เตะล่างต่อยบนนี่
ครูเอกมาเป็นที่เรียบร้อย
เตะไปดิ
เตะไปดิ เตะ
นี่คืองานบุญร้อยวัน
เอาเลย
ของพ่อมนทรแม่สงวนชำนิ นี่ไง
กันคอกันคอ
กัดดีๆกัดดีๆระวัง อย่าประมาทอย่าประมาท
ขาดมันตีไม่มันนะล่ะ
เอาดิ
ไม่ไหวก็พอไม่ไหวก็พอ ยุติ มันไม่ใช่ยาก ชูมือให้ทางคมเพชรนะ บุ๋มเกษตรนะไม่เป็นไรวันใหม่เอาใหม่ วันนี้ทางคมเพชรมาแทนนะมาแทน